ครับนี่ก็ร่อนมาได้ประมาณ ห้ากระบะคือครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับ ก็ได้นี่ มูลไส้เดือนเพียวๆสองถาดยังไม่ได้โกยในนี้น่าจะประมาณสามถาดนะครับ แล้วก็นี้ เรียกว่าลูกไส้เดือนแล้วกันพร้อม bedding ที่มันยังหยาบๆอยู่นะครับ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก แล้วก็ตัวนี้ไส้เดือนนะครับ น่าจะหลายหลายกิโลอยู่นะครับเนี่ย นี่คือไส้เดือนเพียวๆ เพียวๆเลยนะครับ คือปริมาณน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าผม ที่ผมซื้อมาคือประมาณสองโล ก็เดี๋ยวผมจะเอาไส้เดือนพวกนี้ไป ไปใส่ bedding ใหม่นะครับ ที่ใส่ bedding ใหม่ก็จริงๆก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ mix เข้าไปเลยในนี้นะครับ เฉลี่ยลงไปเพื่อให้มัน เป็นลักษณะที่ ยังอยู่ใน bedding เดิมได้นะครับไม่เปลี่ยน environment มาก แล้วก็ ให้มันลองมุดดู ขออนุญาตนะครับ มือเดียวมือเปื้อนด้วยอันนี้ bedding ใหม่ที่เราเตรียมไว้ วิธีการนะครับก็คือขุด bedding ใหม่ นิดนึงมีความชื้นนะครับ แล้วก็ เอานี่ก็ได้นะครับ ตัวที่เป็นลูกไส้เดือน โรยไปก่อน นิดนึงนะครับแล้วก็ หยิบตัวนี้มาสักกำหนึ่ง ผูกกันหนาแน่นมาก สองขีด ประมาณนี้ ใส่ลงไป ครับแล้วก็กบด้วย bedding เดิมนิดนึง คือถ้ามันไม่โอเคมันจะอยู่ใน bedding เดิมนะครับ แต่ถ้ามันโอเคแล้วเดี๋ยวมันก็จะมุดกระจายไปที่ bedding ใหม่แทน จริงๆดูง่ายๆว่า bedding ใหม่โอเคไม่โอเคเนี่ย เราจับมาสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวตัวที่แบบเอาแข็งแรงแข็งแรงหน่อย แต่ตอนนี้โดนรถไฟเหาะมาไม่รู้มึนเปล่า เนี่ยทิ้งไว้ แบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยชอบแสง มันจะไม่ค่อยชอบแสงนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ถ้ามันไม่สลบอยู่ <laughs> มันควรจะมุดลงไปแต่ดูมันนิ่งนี่ ตายไปยัง ดูจะบอบช้ำ เจอเมื่อกี้ก็หยิบมาล่อนตอนมันน่าจะหลับกันอยู่นะครับ พวกนี้ก็เริ่มมีการขยับตัวกันละ ครับดูตัวนู้นนะครับเริ่มแทงลงไปแล้ว ก็แสดงว่า bedding ใหม่มัน เย็นใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้น่าจะตายแล้วมั้ง อ่าขยับตัวละ คือพวกนี้มันไม่มันไวต่อแสงนะครับ ตัวนู้นเริ่มลงไปแล้ว แสดงว่า bedding ใหม่นี้โอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะมึนอยู่ เดี๋ยวรอมันละกัน ตัวนั้นลงไปแล้ว โอเคถือว่า bedding ใหม่นี่โอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ